สวัสดีครับ เคยรู้สึกเบื่อกับเอกสารที่ไม่เป็นระบบบ้างไหม เอกสารเยอะ ค้นหายาก ทำให้เสียเวลา แต่ทุกปัญหาเรื่องเอกสารจะหมดไปด้วยบริการ QDoc ที่จัดการเอกสารอย่างมืออาชีพ จากประสบการณ์ 10 ปี การันตีจากบริษัทชั้นนำทั่วประเทศ QDoc มีบริการสแกนเอกสารและจัดเก็บเอกสารแบบครบวงจร ดูแลตั้งแต่การรับเอกสาร การสแกนเข้าระบบ ซึ่งสามารถเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อความได้ พร้อมแปลงไฟล์เอกสารให้เหมาะสมกับการใช้งาน ด้วยระบบซอฟต์แวร์อัจฉริยะ QDoc ที่จะช่วยจัดการเรื่องเอกสารให้เป็นหมวดหมู่ ค้นหาง่าย ช่วยประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอกสารประเภทไหน QDoc สามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาในการค้นหาเพียง 0.5 วินาที เสมือนมี Google ไว้ใช้ส่วนตัวในองค์กรของคุณ นอกจากนี้ QDoc ยังช่วยวางแผนจัดการระบบเอกสารในแต่ละแผนกและแต่ละหน่วยงาน ให้สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้งองค์กรอย่างคล่องตัว แถมยังสามารถกำหนดสิทธิการเข้าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มั่นใจได้กับระบบความปลอดภัยของเอกสารและข้อมูล QDoc มีบริการจัดเก็บเอกสารต้นฉบับและรักษาความปลอดภัยที่สูง ช่วยให้ท่านสะดวกสบายมากขึ้น พร้อมระบบทำลายเอกสาร ที่ QDoc เรามีจำหน่ายและเช่าเครื่องสแกนเนอร์ฟูจิสึทุกรุ่น มีบริการสแกนเอกสารถึงสำนักงานท่าน รับส่งเอกสารถึงออฟฟิศ มีบริการจัดเก็บเอกสารพร้อมซอฟต์แวร์ ปรึกษาเราวันนี้ที่ 094-440-6647 และ doc.in.th หรือ scanexpert.com คุณพร้อมหรือยังที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับองค์กร มาร่วมกันเป็นองค์กรไร้กระดาษ พร้อมปรับเปลี่ยนระบบงานการจัดเก็บเอกสารให้ทันสมัย แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเมื่อรู้จักกับเรา QDoc